ครับวันนี้จะมาเล่น Minecraft map ก่อเห็ดนะครับ โหมดเอาชีวิตรอด อันนี้เป็นแบบเรโทร อันนี้เป็นแบบเรโทรนะครับ Retro World Mushroom Biome เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดีวะ เปลี่ยนชื่อเป็นนี่ดีกว่ามิสเตอร์ขี้เหม็น เปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่ามิสเตอร์ขี้เหม็น โลก เปิดซีรีส์โลกมิสเตอร์ขี้เหม็น EP 1นะครับ No copy world update and play โอเค เรารอติดตั้งโลกเสร็จกันก่อนนะครับ โอเค ติดตั้งโลกเสร็จแล้วครับ มา เริ่มเล่นกันเลย นี่คือ biome เห็ดแล้วก็หมู่บ้านย้อนยุคของเรานะครับ นะ ก่อเห็ด landlocked นะครับ แล้วก็มีหมู่บ้านครบวงจรเลย ผมเครื่องนี้เปิด Vibrant Visual ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดให้ดู เปิดได้ครับ แต่เปิดให้ได้แต่มันกระตุกด้วยดูเนี่ย นั่นนี่คือ Vibrant Visual นะทุกคน โห นี่คือ Vibrant Visual ทุกคน เฮ้ย แต่ก็ลื่น แต่ก็พอเล่นได้นะ พอเล่นได้ พอเล่นได้ Vibrant Visual พอเล่นได้ทุกคน ไม่ได้กระตุก ไม่ได้กระตุกเยอะจนเล่นไม่ได้เลย พอเล่นได้ พอเล่นได้ พอเล่นได้ครับ แค่แบบมันจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ มานี่ อุ้ย มีได้เหล็กมาตั้งแต่เริ่มเกมเลยแฮะ ดีว่ะ ได้ดาบเหล็กมาด้วย สร้างบ้านแนวไหนดี ใส่กางเกงเลย โอ้โห ทุกคนดูนี่เนี่ย อันนี้คือลวนนะ ลวนนะ ผมตั้งเป็น peaceful ไว้ เพราะฉะนั้นตกก็ไม่ต้องกลัวละ โอ้โห ทุกคน นี่คือ Vibrant Visual นี่คือ Vibrant Visual นะทุกคน นี่คือ Samsung Galaxy A26 5G ครับ แล้วมันรองรับ Vibrant Visual โอเค ตัดต้นไม้ก่อนเลย มันก็พอเล่นได้ มันไม่ได้ลื่นอะไรมากนะทุกคน มันก็พอเล่นได้แหละ มันก็กระตุกแหละนะ ผมเปิด Vibrant Visual ไว้ มันก็กระตุกแหละ กราฟิกเงาแสงเยอะซะขนาดนั้น ต้นไม้มันเยอะจังวะ ไอ้เยอะ ลวน มีกล่องค้าไปหนึ่งโอ้โหค้างค้างค้างเมื่อกี้ค้าง นี่คือ Vibrant Visual บน Galaxy A26 5G ทุกคน เออว่ะ ได้หอกตั้งหนึ่งอัน ดาบมันจะเก็บไว้ไหมทิ้งไปเลย ดาบไม่จำเป็น ดาบเราไม่จำเป็นแล้ว เราท่องเที่ยวไบโอมก่อเห็ดกันดีกว่า เดซ ไบโอมก่อเห็ดนะครับ เราท่องเที่ยวก่อเห็ดกันดีกว่า สถานที่ประหลาดเพียบเลย ท้องฟ้า Vibrant Visual กับก่อเห็ดก็ใช้ได้นะ <laughs> เกมพอเล่นได้ไม่ได้ลื่นอะไรมาก ไม่ได้กระตุกอะไรมากก็พอเล่นได้นะ Vibrant Visual พอเล่นได้นะ บน A26 โอ้โห นี่มันบ้าเลยวะเนี่ย เต็มพื้นเลย เออ เนี่ยแหละ บางทีกราฟิกแสงเงาก็เนียนเกิน จนน้ำบนก่อเหตุนี่แทบ เอาเฮ้ยโบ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 ทำอะไรโบโบโบ มานี่สิ เราขุดขึ้นไปกันก่อน โอ้โห เสียงโคตรฟิน อันนี้คือฐาน texture ฐานแบบใหม่นะ เผื่อใครยังไม่รู้ Minecraft เขาปรับ texture ฐานเขาปรับ texture ฐานให้มีความเข้มขึ้นแบบใหม่นะครับ หวยเปรี้ยว เรามีพอดีเรามีความอดทนครับเล่น Vibrant ถึงเราอยากเล่น Vibrant Visual ถึงมันจะกระตุกก็ตาม ผมว่าไม่ไหวละ <laughs> ไม่ไหวละ ไม่ไหวละวิดีโอกลับไปเป็นแบบปกติดีกว่า แฟนซี ไม่เอาแล้วมันกระตุกเกินนู่น เนี่ยแหละ กลับมาเลื่อนปกติ Vibrant Visuals in my Minecraft bro โอเคแกเราก็กลับมาเลื่อนแบบเดิมกันดีกว่า โอ้โอ้อีโบอีโบอีโบ ว้ายชิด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  อุ้ยทำไงเดี๋ยวทุกคนกับลาวาเต็มเลย ติดตั้งหินขึ้น6 7 6 4 3 2 1 0มีบล็อกอะไรบ้างไหมบล็อกไม้งั้นเหรอ อ๋อเฮ้ย อีสัตว์ โอ้ยชิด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 ดูก่อนทุกคนชุดชุดโอ้ย แตกเลย โหเชี่ย กูไม่น่าเอาไม้มาตั้งกลางลาวาเลยมึง ฮะเมื่อกี้อะไรวะ เล่นฟินดีนะ Minecraft บน A26 เล่นโคตรฟินอะแต่ Vibrant Visual เล่นไม่ฟิน บ้านมีบ้านโล่งๆบ้างไหมจะไปขอเช่าขอเขาเช่าอยู่ <laughs> เฮ้ยชิด แล้วกูไปทำอย่างนั้นทำเพื่ออะไร เตียงมีบ้านไหนมีเตียงไหม คำถามคือมึงไปอยู่บ้านยังไงได้ไง Hello Ledger Hello bro โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตกถังข้าวสารแล้ว มีบ้านไหนมีเตียงไหมครับผมจะขอเตียงหน่อยไม่มีเตียงเลย ไม่มีเตียงไม่มีเตียงนอนครับ เตียงในเกมนะ เตียงในเกมนะครับไม่มีเตียงนอน เออเนี่ยบ้าน เฮ้ยงอกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้นี่คือบ้านกูมาปล้นเขาอย่างนี้เลยเหรอ งอกไปดินี่บ้านกู ไปไป ไป <coughs> กูไม่ขายที่ไหนมันไปไปแกไปไปนี่บ้านกู บ้านกู นี่บ้านกู มึงด้วยออกไปจากบ้านกูนี่บ้านกูบ้านกูบ้านกูไปไป มึงปกมึงฆ่าเขาอย่างนี้เลยเหรอ ไปไปนี่บ้านกู นี่เนี่ยบ้านกูกูจะโดนจับข้อหาฆาตกรรมคนไหม บ้านกูบ้านกูนี่บ้านกู บ้านมึงแล้วนี่บ้านกูตอนนี้แล้ว นี่บ้านกู ยังไม่ได้ XP เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว <coughs> ไม่ <coughs> ขอเตียงนี่ไม่มีเตียงเลย ขอนะ ขอนะ เอาไปหมดเลย กลางคืนละ ยังไม่ได้อะไรเลย แล้วมึงมาอะไรตรงก่อเหตุเนี่ย วิลเลจเจอร์ ไม่ต้องมาห่อเลย <laughs> อันนี้เหรอวะ เออ นี่เหี้ยอะไรเนี่ย สวยละ บ้า สวยละ Minecraft มีผี ผมยังไม่ได้ XP อะไรเลย ขอดิ มีเมฟนะ จะมาทุบหัวมันก่อนนะ โอ้ ชิต เฮ้ย เดี๋ยวนี้ดาบเก่งขึ้นว่ะ เจาะตูดนี่ ไป หมด ไม่ เวลาตายมึงแล้ว ไป ไปด้วย มึงก็ไปด้วย โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ นี่คือการเอาชีวิตรอด EP แรกของเกม Minecraft นะ